อะไรเหรอ เนี่ยเหมือนแฟดเลยว่ะ <laughs> มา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 
ทำไมเดาถูกว่าจะได้ของเปอร์
ใจผูกพัน
โอ้ย
<laughs>
ได้ของเปอร์สองปีตั้ง
สองครั้งละ โอ้โห เสร็จแม่แล้วล่ะตุ๊กตาเนี่ย โอ้โห เป่าเป้ย
โอ้โหอะไรเต็มเลยเนี่ย
อันนี้เป็นอะไรไดโนเสาร์หนอน
ไดโนเสาร์อ่ะวาง
นี่เป็นอะไรแมว โอ้เป่าเป้ยครบเซตเลยลูก
โห
<laughs> น่ารักอ่ะ
ตาสามตัวเลย
ผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัว สีลายสีส้มและสีแดง
อืมมีดาวด้วยนะมีดาวติด
ได้สมุดอีก
อืมแล้วนั้นอะไรอ่ะ
สมุดโน้ตแล้วนั้นเป็นไรลูก หลอดหลอดอะ
นะ
นั่นแหละอะไรนะ liquid ปะ แม่ดูดิ ลิปสติก อ๋อ liquid
อืม
อ่ะ อ่า แม่ชอบสีแดงอ่ะ มันหลุดลูก มันแน่นไง
แป๊บนึง
<laughs> สีขาว สีฟ้าเป็นแมวแน่เลย
น่ะแม่มีอันนี้ด้วยอะ ขาอยู่ไหนวะ อ้าว
ไหน ผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัว หันหน้าลายเข้าหาแม่
แม่มันไม่ใช่ผ้าห่มเหรอ
ไม่ใช่ ผ้าเช็ดตัวเปลี่ยนเวลาแม่ไปซักไง
ตัว
โอ้โห ลายลายวัว
ไม่
น่ารัก หืม
โคตรอิ่มอ่ะแล้วครูครูยังมีของกินเล่นอีกอ่ะโอ้โห
โอ้โหแล้วขนมทีมได้กินไหม?